จำไว้นะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องรอความเปลี่ยนแปลงเราเป็นความเปลี่ยนแปลงได้คนรุ่นใหม่ทั้งหลายครับประเทศไทยเป็นของคุณนะครับกล้าคิดกล้าฝันเข้าไว้ครับเพราะคุณคือผู้นำของอนาคต
มีทั้งล้มทั้งลุกตลอดทั้งปีนี้ที่ผ่านมานะคะ แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ นั่นก็คือการที่เราไม่ยอมแพ้ค่ะ ชนะอะไรก็ไม่สู้ชนะตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ผมชอบจิตวิญญาณของหนังเรื่องนี้ในเรื่องของการไม่ยอมแพ้ โลกใบนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรยากหรอก ถ้าหากว่าคุณเนี่ย ตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ
ไม่ว่าเราจะแพ้หรือล้ม สักเท่าไหร่ เราก็สามารถลุกขึ้นมาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราชนะตัวเอง
เราล้มแล้วก็เริ่มใหม่ พลาดก็เริ่มใหม่ เราก็คือแบบทุกทุกอย่างอ่ะทุกๆการเดินทางอ่ะไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนสุดท้ายมันจะมีบทเรียนให้กับเราเสมอครับ
ผมมักจะพูดกับคนที่ประสบกับปัญหาเยอะๆบอกว่าจริงๆมันเรายังไม่แพ้นะ แค่ยังไม่ชนะนั่นเองต้องสู้ต่อครับ
ชีวิตของทุกคนมีคำว่าพรุ่งนี้เสมอนะครับ เมื่อมีพรุ่งนี้ก็ย่อมจะมีความหวัง เราต้องล้มก่อนถึงจะลุกถึงจะเดิน และถึงจะวิ่งได้อย่างแข็งแรงและรวดเร็วไปสู่เป้าหมายไปสู่เส้นชัยต่อไปนะครับ